ทัพหลวงนะครับ วันนี้กลับมาเจอคู่ปรับเก่า เราชนะเขามาสักปีนะไหม
5 เดือน6 เดือนครับ
5 เดือน6 เดือนวันนั้นร้อยเท่าไหร่ชกกันนะ
122ครับ
วันนี้ร้อย
25
เมื่อเช้าเรามาเกินไปหน่อย
ปอนด์หนึ่งครับ
ผ่านเรียบร้อย ก็ซ้อมอยู่ของเกียรติเพชรนะ
ใช่ครับ
กี่วันนะรอบนี้ซ้อมมา
เดือนกว่าครับ
เราเป็นไง เปิดเกมหรือว่าไงเขาก็น่าจะคล้ายกันมั้ง
ไปเกมครับ
เราสูงเท่าไหร่นี่
170ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
51 เอ้ย61ครับ
คุมกี่โลรอบนี้
คุมมา2 โลลด3 โล
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ล่าสุดผลงาน
ชนะน็อกดาวสยามครับ
ก่อนนั้นอีกทีนึง
ต่อยโชว์ครับ
ต่อโชว์ไม่มีการตัดสินเอาละคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเด็กขอนแก่น
ก็ฝากแฟนคลับเชียร์ด้วยครับ วันนี้เอาชัยชนะกลับบ้านครับ
ขอโชคดีครับผมโอเค
ครับสวัสดีครับ
พอนำโชควันนี้เราเจอกับใครนะไอ้
ทัพหลวง
คู่แรกนะเราเคยเจอเขามาทีนึง
ครับ
นานเลยไหมเป็นปีไหม
อ่า ครับ
วันนั้นเราแพ้ด้วยลูกยังไงแพ้ยังไงวันนั้น
อ่า แพ้เราหมดลายครับ
อ๋อหมดใช่ไหมวันนั้นเราเจอที่เวทีไหน
ช่อง7ครับ
วันนี้ก็กลับมาเจอช่อง 7นะวันนี้ก็คือ มีความในใจ
ครับ
วันนี้เราไปซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่สภูมิพัฒน์ครับ
วันนี้สองคนที่เรารับเนินคนดี
ครับ
กี่วันรอบนี้ซ้อมมา
ซ้อมเดือนกว่าๆครับ
ช่วงหลังเรามีเสริมอะไรมั่งครบ
เสริมลูกแข็งแรงทุกลูกเลยครับ
ไหนเราชกมวยมาตอนนี้รวมๆน้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
40 ครั้งครับ 62 63
ปีนี้เราอายุ
20ครับ
ฟอร์มหลังนี่เราชนะมั้งยัง
ยังครับ
ล่าสุดเราไปแพ้ใคร
ไปปรับปีภพครับ
ก็เราก็ชนะคือเบียดไปมาแต่เราแพ้มาหลายไฟต์นี่วันนี้คิดว่าเกิดไหมอะ
ต้องเกิดครับ
น้ำหนักนี่เป็นไงมั้ง
น้ำหนักมา ก็มาโอเคครับ
ขาดไปเท่าไหร่สักนิดนึงไหม
ขาดนิดนึงครับ
คุมกี่โล
4-5 โล
ก็พอมาของนักมวยนะ
ครับ
เราไงเปิดเกมลูกเขาแล้วยังไง
ก็บูครับ
เขาก็บูนะ
ครับ
เอาละ
ไปตามสั่งครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
นครศรีฝากแฟนคลับเชียร์นะแรงตายเลย
ครับฝากชาวนครศรีธรรมราชทุกคนช่วยเชียร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและขายและ FC ขายสอภูมิพัฒน์ทุกคนด้วยครับ
พรุ่งนี้แจ้งเกิดแน่นอน
ครับแจ้งกันแน่นอนครับ
เอาข้อโชคดีนะวะว่า